ธัมมาภิตุติงกโรมาเส โยโสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโก
ปัจจัตตัง
เวทิตาโพวินโยหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิตมหัง มังศิรสานามา มิ หันธรรมยังสังฆาภิตุติงกโรมาเส โยโส
สุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
วกสังโฆ
ยายะ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ ยาทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย
ปา
หุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรัง
ปุญญ
ยาเกตังโลกาสา ตมหังสังฆังอภิปูชยามิตมหัง
สังฆัง
ศิรสานามา มิ